สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีมีนธาตุน้ำค่ะ วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โหราศาสตร์ไทยนะคะ ดาวที่ย้ายก็มี สาม ดวงดาวนะคะ ดาวอาทิตย์ ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือน ราศี พฤษภนะคะ ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือน อริ เข้าไปอยู่ในเรือนสัจจะค่ะ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวเกตค่ะ ย้ายวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนราศีสิงห์อรินะคะ และดาวศุกร์ค่ะ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม ดาวศุกร์ ราชาโชคย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะ ดาวตัวแทนของสัจจะ นะ ดาวศุกร์และเป็นดาวตัวแทนของมรณะ ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะ มาดูตัวตนของชาวมีนนะคะ ดาวพฤหัส ตัวตนของตนเองและ การงานอาชีพค่ะ ตัวตนการงานอาชีพไปอยู่ในเรือนการเงินรายได้ พฤหัสราชาโชค มีโชคดังราชาด้วยผลบุญเก่าทำไว้ดีหนา ไม่ต้องซื้อไม่หาก็มาเอง ดาวพฤหัส บุญเก่านะคะ ตัวตนของชาวมีนกับการกระทำการงานอยู่ในเรือนผลประโยชน์รายได้พฤหัสพบกับดาวพุธ ดาวคู่สติปัญญาวิชาการความรู้กับประสบการณ์ ดาวพุธก็คือดาวตัวแทนของ พันธุบ้าน อสังหา ครอบครัว และเป็นดาวพุธปัตตนิหุ้นส่วนฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้าม คู่ค้าคนรักคู่ครอง ซึ่งมีดาวจันทร์อยู่ในเรือนปัตตนิปุตตะค่ะเป็นโครงการ ที่ตนเองมีความ มั่นคงกับประสบการณ์การเงินอยู่แล้วนะการเงินก็ นำไปต่อยอดกับโครงการ ที่เริ่มสิ่งใหม่ๆกับการงานการสังคมนะคะ ดาวจันทร์ราชาโชค มีโชคดังราชาด้วยผลบุญเก่าทำไว้ดีหนา ไม่ต้องซื้อไม่หาก็มาเอง ดาวจันทร์โครงการการผลิดอกออกผล มีดาวอังคารการเงิน และดาวอังคารสุภะเป้าหมายความสำเร็จ และ มีดาวศุกร์สัจจะการงานการสังคมและเป็นดาวศุกร์มรณะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะก็ได้ พบกับคู่มิตรสนับสนุนการเงินรายได้นะคะไปสู่ความสำเร็จรุ่งเรือง การเงินก็ขยัน ลงมือทำ กับเพื่อนร่วมการงานการค้าค่ะ ดาว พฤหัสตัวตนของตนเองมาอยู่ในเรือนการเงินพบกับดาวพุธแล้วนะมั่นคงกับ หุ้นส่วน ร่วมลงทุนร่วมกัน มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ พบกับหุ้นส่วนก็มีผล ตอบแทนนะคะ พฤหัสพบกับดาวราหู ราหูเนี่ยคือ วินาศห่างไกลจบสิ้นไป สิ่งเก่าๆลาภผล เข้มแข็งดีแล้ว ราหูราชาราหูเทวีโชคนะคะ เฉลิมฉลองค่ะ กับลาภใหญ่งานที่ทำด้วยความเข้มแข็งมายาวนาน งานนี้ความเข้มแข็งก็ได้รับการสนับสนุน จากหนทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะพระฤหัสกับราหู ได้ลาภใหญ่ค่ะ ตนเองนะก็มีการเงินรายได้ผลตอบแทนอยู่แล้วก็ ลงทุนนะร่วมกันกับการงานการสังคม การเงินนี้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการมี สังคมนะคะดาวมฤตยูปฏิวัติปฏิรูป ความเปลี่ยนแปลงไปเรา การเงินรายได้ ก็จะได้รับการ สนับสนุนกับการงานการสังคม มีการยกย้ายเปลี่ยนแปลง จากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่ถิ่นที่หนึ่งก็ได้ ปรับตัวเข้าหาสิ่งใหม่ๆอุปสรรคปัญหานะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับแวดวงการงานการสังคมค่ะ การงาน ทางด้านของ มีดาวเกตกระตุ้นสิ่งเก่าๆนะคะปัญหาเก่าๆก็จะได้มา แก้ไขแต่ร่วม การงานการสังคม กับบริวารนะคนต่างถิ่นที่ การงานการสังคมการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในเรือนปุตตะจะมี โครงการใหม่ๆร่วมกันกับ เพื่อนร่วมการงาน ส่วนคน โสดนะคะ คนโสด ก็ดูไปที่ ดาวคู่นะคะ ดาวพุธปัตตนิ หุ้นส่วนคู่ดาวพุธ อยู่ในเรือนการเงินรายได้ต้องมีผลประโยชน์ตอบแทนพุธราหูเป็นศัตรูกัน ลาภผลทางไกลก็ มี ความมั่นคง ผูกพัน กับคนที่ นำพา การเงินผลตอบแทนมาสู่นะคะได้พบกับมิตรเนี่ย มิตรเพื่อนร่วมการงานค่ะได้พบกับคู่ในวงการงานการสังคมค่ะ เราก็ พอสังเขปนะคะ